สถานีโทรทัศน์ไอทีวี ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน ยาสีฟันซิสเทมมา โออิชิกรีนที เสนอ
มายืนขึ้นมาลุกขึ้นมาเราจะพร้อมก้าวเดินเผชิญโชคชะตาท้าและทายชีวิตคือเกมจะง่ายได้ดังที่ฝันไว้หรือมันยากเย็นเท่าใดก็ขอลองลุยมันต่อไป ทุกคนจะมารวมหัวใจ เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย
เสนอโดย ยาสีฟันซิสเทมมาสูตร Deep Impact สะอาดทุกซี่เพื่อฟันดีทุกวัน
ต้องคงต้องประชุมกันเรื่องอาหารแล้วว่าจะเอามากินแบบเพื่อไม่ได้แล้ว
ถูกต้องจริงๆจริงๆเขาเป็นคนกินข้าวเยอะมากๆเลยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดขับลมในกระเพาะอาหาร
เจฟ ถ้าไม่มีหมอนนอนนอนตักเกตก็ได้นะ
มันวุ่นวายไปหมดเหมือนกับเด็กแย่งของเล่นนะฮะว่า
สำหรับภารกิจรหัสวิทน้ำพวกคุณ คือ ผู้ เนื่องจากแพทย์มีความประสงค์ที่จะต้องขอเช็คร่างกายของคุณเกต
วันที่ 7 ของการแข่งขันลางบอกเหตุของความวุ่นวายซอเขาเห็นกันตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวไม่สวยจริงอ่ะ จริงป่ะ ใช่ไหม
เมื่อเกตต้องเดินทางไปพบแพทย์อีกเป็นครั้งที่สองโดยที่ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะได้กลับมาพบเพื่อนๆอีกหรือไม่
ห่วงแต่น้องกลัวน้องไม่สวยแค่นั้นแหละเดี๋ยวนะพี่ เดินแบงหน้า39โอเค
เมื่อครู่ที่ตรวจร่างกายเนี่ยมี กดเจ็บบริเวณท้องน้อยนะตรงบริเวณหัวเหน่ากับ ท้องน้อยข้างขวานะครับปกติแล้วโรคทางกระเพาะปัสสาวะอักเสบทางระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่างเนี่ย ใน ผู้หญิงอายุน้อยๆมักจะไม่รุนแรง นะที่มันจะมีปัญหาก็ส่วนใหญ่เป็นโรคทางนรีเวช
ลางแห่งความโชคร้ายตอกย้ำอีกครั้งในขณะที่บูและเจฟกำลังปฏิบัติภารกิจรหัสวิทน้ำเป็นวันสุดท้ายความผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้นกับร่างกายของเจฟ เจฟทนไม่ไหวจึงต้องเข้าไปหาเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือและปุ๋ยก็เป็นคนที่รับหน้าที่ดูแลหายาให้กับเจฟ
ต้องอีโนแต่อีโนไม่มีเพราะว่าพี่เอาออกไปจากกระป๋องยา แล้วใช่ไม่ได้ละ นี่ไง ยาขับลม2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะวันละ 3 ถึง 4 ครั้ง
เดี๋ยวพี่ขออ่านก่อนเอ้ย
มันยังไงนะ
จุกมีลมใช่ป่ะ จุกมีลมบรรเทายาขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดขับลมในกระเพาะอาหาร ถูกต้อง กิน รับประทาน 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะวันละ 3 ครั้งหลังอาหารเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวไปโอเคกินได้เลย
อันนี้เสื้อเจฟ
อันนี้น้ำ
ใช่ไหมเจฟ
ยังไม่ได้กลืนน้ำขึ้นเลย
คือมันจะมีปัญหาว่าวันหนึ่งมีกินอีกวันหนึ่งอดไงถ้าเกิดถ้าไม่มีใครจำกัดเรื่อง
เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนภารกิจรหัสวิทน้ำ 24 ชั่วโมงจะสิ้นสุดนกและปุ๋ยก็รับอาสาดูแลรหัสวิทน้ำแทนหนุ่มๆโดยมีโอ้คอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆและจู่ๆนกก็จุดประเด็นเรื่องอาหารที่ยังค้างคาใจมาจากเมื่อวานนี้
ว่าอย่างเช่นมาม่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้องแบบแบ่งห่อไปเลยอะนึกออกไหม
จริงๆจริงเขากินคนกินข้าวเยอะมากๆเลยสงสารเลย
สมมติเราได้มาม่ามา12ห่อเราอาจจะแบ่งคนละห่อไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เหลือถ้าใครกินไม่หมดจะแบ่งเพื่อนมาแบ่งทีหลังเองเพราะบางคนกินมากบางคนกินน้อยไงอย่างพี่กินน้อยพี่อาจจะไปแบ่งให้คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเดือนเป็นปีแล้วก็อยู่ได้
เหมือนไข่ก็ต้อง mark นะปุ๋ย เหมือนไข่อย่างเงี้ยแบบมีกี่ลูกแล้วต้องแบ่งว่าคนนึงจะกินได้กี่ลูกอย่างเงี้ยแล้วใครจะกินน้อยยังไงก็ยกให้เพื่อนที่หลังได้อย่างเงี้ยจะได้ ว่าอย่างนี้ไม่ได้อะมันไม่มันถ้าเหมือนเมื่อวานมันมีปัญหาเรื่องการกินแล้วนะคือมันควรจะมีกินทุกมื้ออาจจะไม่อิ่มทุกมื้อแต่ควรจะมีกินทุกมื้อ
แต่ว่าควรจะมีอาหารอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและ
ใช่ไม่ใช่ว่ากินทุกวันจนแต่อีกวันหนึ่งไม่มีกินอย่างเงี้ยกินทั้งวันกินแบบกันมั่วซั่วหมดอีกวันไม่มีอะไรกินเลยมันไม่ถูกอ่ะ ดูต้องคุยกันเรื่องนี้ นี่เรื่องใหญ่มากเลยนะในการดำรงชีวิต ขำกับผี มันต้องจัดแจงเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ไม่งั้นเราจะเอาอะไรที่ไหนมาทำงานอ่ะ
บัดนี้ ถือเป็นช่วงเวลาของการสิ้นสุดการปฏิบัติภารกิจ
จะเกิดอะไรขึ้นในบ้านบิ๊กบราเธอร์เมื่อภารกิจรหัสวิทน้ำ 24 ชั่วโมงเสร็จสิ้นลงช่วงหน้า
เจฟ ถ้าไม่มีหมอนนอนนอนตักเขก็ได้นะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ฟอเร่